สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree ครับ สำหรับใครที่อยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่ายังนึกไม่ออกว่าตัวเองจะทำอะไรดีนะครับ ปัญหาตรงนี้เนี่ยเจอบ่อยนะครับ ก็เจอน้องๆหลายคนนะครับ ถามมาว่าผมมีทุนอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะฮะ ก็เป็นปัญหาโลกแตกนะครับ ก็ขนาดตัวเองยังไม่รู้แล้วคนอื่นจะไปรู้ได้ยังไงนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ผมก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยมี technique ดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับใช้ในการค้นหาธุรกิจที่ใช่ และเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยนะครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ผมก็มี technique ดีๆสี่ข้อนะครับมาฝากกันสำหรับใครที่ยังนึกไม่ออกนะครับ ว่าจะทำอะไรดี เพื่อเป็นกรอบแนวคิดตั้งต้นนะครับ ให้สามารถที่จะเดินไปได้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือค้นหาไอเดียจากชีวิตประจำวันที่เราพบเห็นอยู่ทุกวันนี่แหละ เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการ หรือไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับตัวเราเองได้ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยนำมาเป็นแนวคิดเริ่มต้นนะครับ ในการตอบสนองความต้องการให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็ค่อยสะท้อนกลับไปยังผู้อื่นนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับสิ่งที่เราทำนะฮะ ซึ่งถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าใช่นะฮะ นั่นแสดงว่าเราได้ไอเดียธุรกิจที่โอเคแล้วฮะ ผมมักจะชอบยกตัวอย่างของแอป Ticker นะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับ คือแอป Ticker เนี่ยเป็นของคนไทยนะครับ ไอเดียเนี่ยเขาเอามาจากการที่ เขาชอบถ่ายรูปนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เขาขับรถนะครับ ก็เหลือบไปเห็นสติกเกอร์ติดท้ายรถสิบล้อครับ จึงเกิดเป็นไอเดียฮะ จนทำให้โอ้โหเหล่าบรรดาเซเลบทั้งหลายเนี่ยโอ้โหต้องโหลดแอปนี้มาใช้นะครับ จนดังในชั่วข้ามคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่ใช้สำหรับค้นหาไอเดีย จากชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ ข้อสองก็คือเลือกในสิ่งที่เรารักถนัด หรือว่าเป็นงานอดิเรกที่เราทำอยู่เนี่ยแหละครับ ถ้ายังนึกไม่ออกนะครับ ก็ลองใช้วิธีการตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราชอบทำอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าเพื่อนของเราหรือว่าคนรู้จักเนี่ยชอบที่จะมาปรึกษาเราเรื่องอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่แก้ปัญหากับคนส่วนใหญ่ได้เนี่ยนั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นของไอเดียที่ใช่สำหรับธุรกิจคุณนะครับ ข้อสามเนี่ยผมจะใช้บ่อยนะครับ ก็คือเราก็มองหาช่องทางใหม่ๆนะครับ มองหาสิ่งที่เขาทำไว้ดีอยู่แล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยคิดใหม่แล้วก็นำมาต่อยอดนะครับทำให้สามารถตอบสนองความต้องการเพิ่ม หรือว่าเป็นความต้องการใหม่ได้นะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าบิลเกตเนี่ยไม่ใช่คนแรกนะครับที่คิดระบบปฏิบัติการ Windows ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะ บิลเกตเนี่ยเขาซื้อโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า ซี พี เอ็ม นะครับหรือว่า คิว ดอส เนี่ยมาจากทิมแพตเตอร์สันนะครับในราคาเพียงแค่ ห้าหมื่น เหรียญนะครับจากนั้นนะครับเขาก็เอามาดัดแปลงแก้ไขนะครับแล้วก็นำไปขายให้กับ ไอ บี เอ็ม ในราคา แปดหมื่น เหรียญนะครับแต่เป็นการขายสิทธิ์เท่านั้นนะครับแล้วเขาก็พัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นชื่อที่เรียกว่า Microsoft Windows นะครับซึ่งก็ส่งผลให้บิลเกตนะครับกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะฮะ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อสี่ก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับเรามีทุนเน้นย้ำว่าเรามีทุนนะครับเราก็เข้าไปซื้อกิจการเขาเลยครับหรือมองหาธุรกิจประเภทแฟรนไชส์นั่นเองเพื่อช่วยลดเวลาด้วยนะครับเพราะว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยเขา วางระบบไว้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีในเรื่องปัญหาของการเงินหรือว่าเขาต้องการขยายสาขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่แค่เอาเงินไปลงทุนแล้วก็ทำธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นสี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับที่ผมอยากฝากเอาไว้นะครับสำหรับเป็นไอเดียตั้งต้นนะครับในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกับคลิปในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ